ไม่ได้ครับ
ตัวนี้เติมน้ำเป็นเติมออโต้เปล่า
ครับ อ่าตัวนี้เติมน้ำอัตโนมัติไอจะมีลูกลอยเป็นตัวตัดต่ออยู่ครับ
ลูกลอยโอเค
อ๋อ
ครับผมลูกลอยโอ
ครับพี่
โอเค
เคนะ
ลูกลอยโอเค
เอา โอเคน้องปีเปิดเลยอย่างนั้นครับผม
ลูกลอยโอเคครับ
พอพอน้ำถึงระดับอะครับคุณบีมันมันก็จะตัดโดยอัตโนมัติของมันมันมีลิ้นของไอตัว
อืม โอเค
float valve อยู่ครับ
อ่าอ่าอ่าโอ้บันไดได้ใช้เลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไหน
ตอนนี้น้ำอยู่เยอะนี่คุณพี่
เหรออ๋อน้ำยังเตี้ยอยู่เลย
ครับ
คือ
ต้องเติมน้ำอีกเยอะ
อ่าอย่างนี้ครับหลักๆอ่ะคือเวลาเราสังเกตนะครับว่าใน surge tank มีขยะติดอยู่ที่กะโหลกหัวฟุตวาล์วไหมหรืออ่าน้ำใน surge tank ขาดไหมนะครับให้สังเกตจากหน้าคอนเทนเนอร์นะครับตัวเนี้ยเพราะว่าเมื่อกี้พอเข้ามาก็คือจะเห็นมีอากาศเข้าอยู่ ครับก็เลยก็เลยสงสัยไว้ใน surge tank แล้วก็ให้น้องก็ลงไปดู
อืม
สรุปว่าฟุตวาล์วยังโอเคใช้งานได้อยู่นะครับ อ่าถ้าเกิดฟุตวาล์วตัวเนี้ยตัวลิ้นอ่าไม่สามารถกักน้ำอยู่อ่ะ น้ำมันจะดึงไม่ขึ้นแต่นี่น้ำยังดึงขึ้นอยู่
ครับ
นะครับแต่เมื่อกี้ที่มีอากาศก็คือน้ำมันขาดอย่างเดียวนะครับลูกลอยน้องก็ยกดูแล้วไม่มีปัญหายังใช้งานได้อยู่นะครับทีนี้อ่า
อ่า
เราเดินระบบน้ำล้น วาล์ว surge tank ตัวนี้เปิดอยู่ถูกต้องแล้วนะครับหน้าปั๊มอย่าลืมตัวนี้เป็นปกติเปิดนะครับ
ครับ
ในการใช้งานหลังปั๊ม
ครับ
ปกติเปิดเหมือนกัน
ครับ
นะครับทีเนี้ยเราสังเกตว่าปั๊มสองชุด นะครับจะตีมาลง header ชุดนี้ชุดเดียวกันนะครับ
ครับ
ตีลง header เสร็จขึ้นจาก header นะครับ ขึ้นจาก header ทั้งสองชุดเลยเหมือนกันเลยเป็นวาล์วปกติเปิดอยู่
ครับ
นะครับผ่านหัว multiport valve
ครับ
สถานะของหัว multiport valve โดยปกติในการเดินระบบกรอง เราต้องอยู่ที่ฟิลเตอร์เท่านั้น นะครับ ฟิลเตอร์ก็คืออยู่ตรงกันข้ามกันกับตัวถังกรองนะครับอยู่ตำแหน่งนี้เลย นะครับ
เวลาดูดเครื่องใช่ไหม
เวลาเวลากองเดินกอง
อ่าเวลาเดินระบบปกติหรือจะดูดตะกอนก็แล้วแต่นะครับ
ต้องต้องเลื่อนมานี้
ใช่ครับผมต้องอยู่ที่ตำแหน่งฟิลเตอร์เท่านั้น
แต่ตอนนี้ตำแหน่งอะไรครับ
ตอนนี้ที่อยู่อยู่ก็คืออยู่ที่ตำแหน่ง recirculate recirculate ก็คือผ่านหัว multiport ผ่านหัว control ชุดนี้แต่ไม่เข้าถังกรอง
อ๋อ
เข้าหัวจ่ายออกเลยแล้วก็นะครับ
อ๋อ ว่าทำไมมันดูดไม่แห้วเออ
ครับผมมันผ่านไปมันเสิร์ฟไปยังสระเลย
อ๋อ
อืม
ว่าทำไมมันขุ่น
นะครับ ตัวเนี้ยที่ผมให้ใช้ recirculate อยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีการ
ไม่มีใครดูเก็บกวาดปล่อยปล่อยเน่าอ่า
ไม่มีใคร ใช่ครับผมไม่ นะครับไม่มีการดูแลด้วยแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยว
อ่า ก็เลยเดี๋ยวมันตันเปล่าๆ
มันตันเปล่าๆครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะทำให้อุปกรณ์เราเสียหายหลังปั๊มเอ่ยหัว multiport เอ่ยพวกต่างๆพวกนี้นะครับรวมไปถึงตัวผ้ากรองด้านใน
อืม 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 อืม
นะครับ ทีนี้ก่อนที่ผมจะ หมุนไปที่ตำแหน่งฟิลเตอร์เดี๋ยวผมให้น้องก็ถอดเข็มขัด นะครับ
เออ
อ่า
เอเดี๋ยว
ก่อนและทีนี้ก่อนที่จะถอด
ครับ
เข็มขัด
ไปช่วยกันช่วยกันอืม
service ในถังทุกครั้งนะครับน้ำเข้าน้ำออกต้องปิดวาล์วทั้งหมด
ครับ
น้ำเข้าเข้าบนออกล่าง ปิดวาล์วเลย
ตัวนี้
ปิดเลยครับ
อ๋อวาล์วของแต่ละตัว
อ่าครับผม
ตัวนี้
ล่างปิดเหมือนกัน นะครับ
อ๋อสี่ตัว
อ่าทั้งทั้งสองถังเลยนะครับปิดหมดเลย ส่วนอีกตัวนึงก็คือตรงกันข้ามเป็นวาล์ว backwash โดยปกติไอ้เครื่องกรอง ดี อี ผ้าตัวเนี้ย เราจะไม่ backwash เหตุผลที่เราไม่ backwash เพื่อป้องกัน อ่าผ้ากรองมันจะสึกนะครับบางทีตะเข็บตะเข็บที่ที่เย็บตามมุมอ่ะคือถ้าเรา backwash อ่ะพอใช้งานไปเดี๋ยวมันจะมีรอยขาดอะไรพวกนี้
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวเนี้ยมันจะใช้คู่กับตัวผงกรอง
อ๋อครับ
นะครับ
ครับผม
ถ้าเราไม่เติมผงกรองตัวนี้แทบจะไม่มีประโยชน์เลย นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวช่วยจับตะกอน
อ๋อ
ให้ตะกอนติดอยู่กับผ้ากรอง
อ๋อ
นะครับนะครับทุกครั้งที่เติมลงไปก็คือประมาณหนึ่งกิโลครึ่งถึงสองกิโลพอ
ต่อถัง
นะครับใช่ครับผมต่อ
เติมเติมทุกอะไรครับ
หนึ่งกิโลครึ่งถึงสองกิโล
ต่อ
ต่อถังต่อครั้ง
ต่อล้างล้างถังหรือล้าง
ล้างถ้า
หลังหลังจากล้างผ้ากรองแล้วครับ
อ๋อหลังจากล้างผ้าก่อนแล้วอ๋อโอเค
ครับแต่ถ้าเป็นตามมาตรฐานตามทฤษฎีนะครับถ้าเป็นถังกรองมันจะมีรุ่นสองสี่สองศูนย์ สามหกสี่แปดแล้วก็หกศูนย์แล้วก็เจ็ดสองมีทั้งหมดห้ารุ่น start up ครั้งละถ้าเป็นสองสี่ก็คือสองกิโล สามหกก็สองกิโลครึ่งสี่แปดก็สามกิโลนะครับ up ขึ้นไปทีละครึ่งกิโลแต่ตัวเนี้ยก็คืออันนี้ผมให้ข้อมูลในทางปฏิบัติเลยนะครับปริมาณหนึ่งกิโลครึ่งถึงสองกิโลก็คือพอต่อการกรอง นะครับเราได้ช่วย save ช่วยประหยัดได้เลยนะครับถุงหนึ่งพันกว่าบาท นะครับนะครับ ทีเนี้ย ในการที่จะรู้ว่าไอ้ถังกรองเนี่ยมันเป็นรุ่นไหนมันจะมีโมเดลของมันบอกอยู่นะครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงแค่นี้อันนี้เป็น
ดี อี หกสองศูนย์ สามหกสองศูนย์
ตัวเนี้ย
ใช่ป่ะ มีป่ะด้านข้างนี้ โมเดลเนี่ย ดี อี สามหกสองศูนย์
เนี่ยครับมันจะอยู่มันจะอยู่ตรงเนี้ยอ่าตัวนี้เป็นสามหกนะครับ
อืมนะ สามหกอืม
เป็นรุ่นอ่าอัพจากสองสี่เล็กสุดรุ่นที่สองนะครับ
รุ่นที่สองอืม
ตัวนี้ ถ้าคิดปริมาณในการ flow rate ก็อยู่ที่ประมาณหกสิบแปด ถึงเจ็ดสิบ ประมาณหกสิบแปดถึงเจ็ดสิบ พี พี เอ็ม นะครับ โอเคผมปิดวาล์วหมดแล้ว น้อง
เปิดตอนนี้กันนะ
อ่า ที่ก้นถังมีวาล์วเดนอยู่ เปิดเลย
อืม
นะครับมันจะมีน้ำที่มันขังอยู่ข้างในเนี้ย
แล้วก็จะเปิดฝาได้เลย
อ่าก่อนที่จะเปิดฝานี่มันมีเข็มขัดอยู่ประเจเบอร์สิบเก้า ครับพี่ เอามีคนเลยครับ
โอ้
คุณผม
ก่อนเดี๋ยวผมไปเอากัน
ครับผม ตัวนี้ตั้งแต่ติดตั้งมาผม ผมไม่แน่ใจว่าได้เดินระบบกวาดกรองบ้างหรือยัง
ได้เคยแล้วเราเคยเปิด อ่าเคยเขาเรียกอะไรนะทำน้ำใสไปแล้วรอบหนึ่ง
เคยทำน้ำใส่ไปรอบหนึ่งแสดงว่าได้ใช้งานแล้วครับผม
ส่งมอบไปแล้ว อืมส่งมอบไปแล้ว
ใช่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 ครับ ผมไปดูในเอกสารครับคุณบีมี
อืม
ส่งงานไปตั้งแต่ปีห้าแปดนะครับมีเทรนนิ่งก็มีเนี่ยมีน้าสมศักดิ์น้าสมผล
อืม อืม
ที่มาสี่ห้าคนที่เข้าเข้าเข้าร่วมรับการเทรนนิ่ง
ใช่ ตอนนั้นคือยังไม่
ครับ
ยังไม่พร้อมรันจริงๆตอนนั้น
ครับครับก็เลยแนะนำว่าอย่าให้รันผ่านผ้ากรองก่อน
อืม อืมอืมอืม แต่ผ้ากองแช่อยู่เฉยๆมันก็ไม่พังวะพังไหม
มันถ้าเกิดไม่ใช้งานนะผมว่าไม่สึกนะครับโดยโดย
อืม
ปกติที่ที่ที่เคยเจอ โอเค ต้องรอกลับนะครับผม โอเคผมขอเราเติมแล้วเราประกอบผ้าครับแล้วเข้มขัดมา
เมื่อกี้เราไปเปิดวาล์วตรงไหนนะ
ตรงนี้ครับ ตัวเล็ก
ตรงไหนนะ
ครับผม
มันเป็นวาล์วเติมน้ำเข้าหน้า header ครับพอเราเติมน้ำเข้ามาปั๊บน้ำก็จะ
ตัวไหนนะชี้หน่อยดิ
ตัวเล็กนั่นนะครับ
ตัวเล็กอ๋ออ๋ออันอันนั้นขวางอยู่ไม่ใช่ปิดเหรอ
ครับ
อันนั้นปิดอยู่
นี่คือเมื่อกี้เปิดครับ
อ๋อนั่นปิดใช่ไหม
เมื่อกี้เปิดเข้ามาตรงนี้
อ๋ออ๋อ
พอเปิดปั๊บน้ำมันจะผ่านเข้ามาในหน้าปั๊มชุดนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ
มันก็วิ่งสวนเข้ามา
มาเลี้ยงก่อน
ใช่ครับเพื่อป้องกันฝุ่นอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ
ตรงนั้นแน่นะขอเล่น
นอนนั่นมา
หลังจากนี้เราลองกรอกอีกครั้งนึงนะครับ
เสร็จแล้วหนึ่งตัว
ยังครับยังยังขันไม่แน่น
เอาย่างเหรอ
ลองดูแบบนี้นะ คือเราจะดูว่า ขันจนกว่าตัวสกรูเนี้ยโผล่ นะครับถ้ายังไม่โผล่นี่แสดงว่ายังเอาไม่อยู่ยังไม่แน่นอยู่ นี่ครับมันจะ
เอาให้แน่นเลยนะ
ใช่ครับถ้าไม่แน่น น้ำมันจะซึมออก โอเค ว้าวก้นถังนะครับ
ครับ
หลังจากเติมผงกรองเติมน้ำ หลังจากเติมผงกรองให้ปิดวาล์วก่อนเลย นะครับ กันมันไหลมันไหลออก
อ๋อผมสองเลยพี่
ครับ
จะเปิดน้ำได้ใช่ไหม
อ่าทีนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดน้ำเดี๋ยวผมจะเทสเลยนะ
โอเค
ผมหมุนหัว multiport มาที่ตำแหน่งฟิลเตอร์แล้วตอนนี้
โอเค
นะครับเป็นระบบกรองโดยปกติแล้ว นะครับ
อืมครับ
นี่นะ
ครับ
อันนี้เปิดตัวเดียว
อ่าใช่ครับผมอันนี้อ่าผมผม test ให้ดูนะครับ
ให้ได้ดูหนึ่งตัว
อืมอืมอืม
ปั๊มชุดนี้ หลังปั๊มเปิดเรียบร้อยนะครับเข้าหัว multiport เข้าบนออกล่างตัวนี้ เปิด
ครับ
นะ เช็คสถานะวาล์วเปิดเรียบร้อย
อุ้ยหล่น ออก
ตัวนี้เป็นตัว เอส ดับเบิลยู พี สอง ชุดนี้นะครับ
อ๋อ เอส ดับเบิลยู พี สองเดี๋ยว
อ๋อ
มา สีท่อ เอส สีท่อ เอส ท่อ เอส กับท่อ เอส
เอาลงก่อนดีกว่านี้นะเดี๋ยวพัดเอาไหม
เอสตับเอสตับว่าสีอะไรจ๊ะ
มันนี่พัดเอาไหมพอ
เดี๋ยวเราก็
นี่นะผมเปิดไล่อากาศให้
อ๋อโอเค
โอเคพอน้ำออกรีบปิดเลย
โอเค
นี่คือเสียงใครจะไม่ครับ
นะครับ ตอนนี้จบแล้ว
โอเค
นะครับระบบกรองใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้
ครับ
นะครับ ให้ สำรวจไอ้ตัว เข็มขัดที่เราล็อกเมื่อกี้
ครับ
นะครับว่ามีจุดรั่วหรือไม่ ไอ้นี่โอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ pressure gauge ขึ้นที่ประมาณ ปีกดไอ้ปุ่ม stop สีแดงดิ
ตัวนี้นะ
ครับผม โอเคเอาเปิดกดปุ่มสีเขียว แรงดันในถังตอนนี้อยู่ไม่ถึงสิบปอนด์ นะครับ
ยังไม่สกปรกมาก
ยังใหม่อยู่เลยยังไม่สกปรกนะครับเมื่อไรที่มันถึงยี่สิบปอนด์ ให้ปิดปั๊มปิดวาล์ว ถอดเหมือนวิธีการที่ผมถอดเมื่อกี้ ถอดออกมาล้างทำความสะอาดนะครับ ในการล้างทำความสะอาดก็คือ ให้ยกออกไปฉีดล้างข้างนอก
โอเค
นะครับฉีดกับไอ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 ตัวสายยางก๊อกแรงดันพวกนี้จนกว่าคราบที่มันเกาะดำๆแดงๆพวกนี้หลุดออกหมด นะครับล้างให้สะอาดแล้วกลับมาก่อนที่จะประกอบลงไปก็ให้เติมผงกรองลงไป นะครับแล้วก็ประกอบกลับเหมือนเดิม นะครับ เป็นนั้นว่าจบ นะครับ
เป็นการดูด
เดี๋ยวเราต้องทำอีกตัวหนึ่งเปล่า
อ่าอีกอีกอีกตัวอีกอีกตัวนึงเดี๋ยวผมให้ทาง
ตัวนี้เดี๋ยวผมทำกันเองก็ได้
เราทำเอง
ช่างเขาเขาเขา
เออทำกันเองก็
ทำเอง
เขาลองทำเองเลยครับ
ครับครับลองทำเลยใช่งั้น
ครับผมให้เขาลองทำเลยเดี๋ยว
ลองตอนยังอยู่ได้ไหม
ตอนที่ผมอยู่นี่แหละครับผมให้ทำเองเลย
อ่ะโอเคโอเคครับครับครับ
แล้วก็การดูด
อ่าไอ้นี้ไอ้นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่ะลุย